หาข้าวไม่เจอเลยอ่ะดูดิ อุ้ยทำไมหมูกรอบน้อยจัง เชฟถ้าเราอยากได้หมูกรอบแบบล้นๆเลยอ่ะเราจะขายยังไงเนาะต้นทุนเท่าไหร่แล้วเราจะขายจานเท่าไหร่เนาะ
อืมเดี๋ยวคำนวณต้นทุนให้ ใครที่จะทำหมูกรอบแล้วไม่รู้ว่าจะใช้หมูสามชั้นส่วนไหนง่ายเลยครับไปถามคนขายเลย เฮีย
ครับผม
ผมจะทำหมูกรอบ
ครับ
ใช้หมูสามชั้นส่วนไหนดี
สามชั้นนะครับถ้าสามชั้นหมูกรอบจริงก็นี่เดี๋ยวพี่จัดให้ นี่ ตรงนี้หมูกรอบไม่มันมาก
อันนี้เขาเรียกส่วนไหนเฮีย
ท้อง
อ๋อเขานิยมใช้ส่วนท้องใช่ไหม
ท้องเนี่ยท้องจากตรงนี้ ยาวมาถึงสันหลัง
อ๋อ
นี่ครับหมูกรอบที่ดีว่าสามชั้นที่ดีต้องหนังไม่หนาครับเพราะว่าต้องเป็นหมูอ่อน
อ๋อ อ่าโอเค
ถ้าเป็นหนังหนาคือหมูแก่ทำยังไงก็ไม่พอง
งั้นเดี๋ยวขอสักแผ่นหนึ่งประมาณสักสองโลได้ไหม
เฮ้ย
อันนี้นะครับก็เป็นหมูสามชั้นส่วนใต้ท้องนะครับก็ตั้งแต่ท้องจะเห็นราวนมมาปึ๊บมาถึงหลังพอดีชิ้นมันยาวนะ ชิ้นนี้ประมาณสองโล ก็เดี๋ยวผมเอาเกลือนะครับทาทั่วๆนะครับ โอเค น้ำส้มสายชูนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเทน้ำส้มสายชูแล้วก็นำหมูสามชั้นนะครับด้านหนังเนี่ยคว่ำลงนะเดี๋ยวเราจะแช่หนังหมูนะครับกับน้ำส้มสายชูนะครับสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
แช่ให้มันทำไมอะเชฟ
เวลาแช่แล้วอ่ะมันจะได้ความนุ่มฟูมากยิ่งขึ้นสำหรับตัวหนังหมู อันนี้ผมแช่มา ยี่สิบ นาทีนะครับ เอาขึ้นมาแล้วก็ซับน้ำน้ำส้มสายชูซะนะครับ อ่าอันนี้โอเค เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำไปทอดรอบแรกเพื่อจะให้หนังมันสุกนะครับทอดให้หนังใสใช้เวลาไม่นานนะทอดให้หนังใสแล้วเดี๋ยวเราถึงค่อยมาบั้งกันนะครับ เดี๋ยวผมจุดเตาด้วยตัวที่จุดเตาแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นแบบใหม่ใช้เป็นการชาร์จชาร์จไฟแบบนี้นะครับ เวลาจุดก็ มันจะมี spark ไฟตรงนี้ นี่นะครับหนังใสแล้วแบบนี้ อันนี้ได้ละเอาแค่นี้นะครับ อันนี้ก็ สามชั้นที่เราทอดด้านหนังไว้นะครับ ขั้นตอนนี้ทอดเพื่อให้หนังอ่ะสุกนะครับง่ายต่อการบากนะครับหรือการเอ่อเอาส้อมจิ้มนะเดี๋ยวเราจะใช้ส้อมนะครับ จิ้มเข้าไปในหนังให้พุนเลยนะครับในหนังเนี่ยมันจะมีมีน้ำผสมอยู่นะมีน้ำอยู่ตามแทรกอยู่ในหนังการที่จิ้มเนี่ยเพื่อจะให้มันเป็นช่องให้น้ำออกมานั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดไม่จิ้มเวลาเอาไปทอดเนี่ยมันก็จะระเบิดตูมตามเนาะเพราะนั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาต้องจิ้มด้วยนะอ่าจิ้มเพื่อจะให้แบบน้ำข้างในมันมีช่องที่มันจะระบายออกนั่นเองจิ้มไปเอาให้พุนเลย พุนที่สุดเท่าที่จะพุนได้จิ้มไปเลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาบั้งนะครับ อันนี้จะบั้งเฉพาะส่วนที่เป็นหนังเท่านั้นนะครับ แค่นี้พอ นี่นะครับอันนี้เราบั้งเฉพาะส่วนที่เป็นหนังเท่านั้นเองนะเราบั้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปทอดกัน นี่นะครับเดี๋ยวเราเอาหมูลงทอดนะครับด้านหนังทอดเพื่อให้หนังแห้งนะอันนี้ผมเพิ่งจุดเตาน้ำมันยังไม่ร้อนนะครับก็เอาลงไปเลยนะครับไม่ต้องรอน้ำมันร้อนก็ได้ เดี๋ยวเรามาพลิกดูหน่อยนะครับ นี่ หนังก็เริ่มเริ่มที่จะแห้งนะครับ เดี๋ยวเราพลิกมาทอดด้านเนื้อบ้างนะครับ ผมพลิกเอาด้านหนังลงอีกรอบนะครับ เพื่อเป็นการไล่ความชื้นให้หนังแห้งที่สุดนะครับหนังจะต้องแห้งนะถึงเวลาทอดรอบสุดท้ายมันถึงจะฟู นี่นะครับ อ่า เวลาเราเคาะเราจะได้ยินเสียง อันนี้คือหนังแห้งแล้วนะครับเอาขึ้นเลย ขั้นตอนของการทอดเพื่อให้หนังแห้งนะครับจะสังเกตว่าตอนนี้หนังเราแห้งดีแล้วอ่า เห็นไหมครับเอาช้อนเคาะนี่จะได้ยินเสียงเลยเดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นครับก่อนที่จะนำไปทอดอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายเพื่อให้หนังฟูครับ เราตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะครับจากนั้นก็น้ำมันร้อนๆนะครับราดไปที่ตัวหนังหมู เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนของข้าวหน้าหมูกรอบกันหน่อยนะครับว่าสำหรับข้าวหน้าหมูกรอบแบบล้นๆในคลิปนี้ต้นทุนเป็นเท่าไหร่นะครับผมคำนวณแยกนะครับเป็นตารางของหมูกรอบนะครับหมูกรอบนี่ผมใช้หมูสามชั้นซื้อมาโลละสองร้อยนะครับก็ใช้ประมาณสองโลสี่ก็สี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับแผ่นหนึ่งแล้วก็ใช้น้ำมันสำหรับทอดนะครับใช้เงินไปนะครับสี่ร้อยเก้าสิบบาทหกสิบสามสตางค์นะครับน้ำหนักหมูกรอบที่ได้เนี่ยหลังจากทอดแล้วสองโลสี่นะน้ำหนักก็จะเหลือหนึ่งกิโลกับสามขีดกว่าๆเกือบสี่ขีดนะครับโอ้หายไปหนึ่งกิโลเลยนะครับทีนี้มาดูข้าวหน้าหมูกรอบของเราบ้างนะครับก็จะมีในส่วนของข้าวสวยนะครับอ่าข้าวสวยผมเคยคำนวณไว้แล้วนะครับหนึ่งพอชั่นเนี่ยผมใช้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับแล้วก็หมูกรอบของเรานะครับที่เราคำนวณมาเมื่อกี้ผมใช้จานนี้ใช้หมูกรอบครึ่งกิโลนะครับหรือห้าร้อยกรัมนะครับแล้วก็จะมีน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มอยู่ในส่วนของอื่นๆนะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หลังจากที่คำนวณมาแล้วต้นทุนที่ใช้ทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสี่สิบห้าสตางค์นะครับเกือบสองร้อยนะครับอ่ะสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะครับราคาที่เหมาะสมต่อการขายก็จะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบแปดบาทเก้าสิบสตางค์ถ้าขายก็ขายจานละสี่ร้อยจานเนี้ยนะครับจะได้กำไรสองร้อยห้าสิบห้าบาทนะถ้าเกิดเป็นร้านสตรีทฟู้ดนะครับทั่วไปนี่อาจจะไม่กล้าขายราคานี้นะข้าวหน้าหมูกรอบจานละสี่ร้อยเนี่ยแต่ต้องบอกว่าสำหรับหมูกรอบเนี่ยต้นทุนมันค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับสมมุติว่าเป็นร้าน fast casual ละกันต้นทุนอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาที่เหมาะสมต่อการขายก็จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยหกสิบเก้าบาทแปดสิบหกสตางค์นะครับผมขายจานละหกร้อยครับจานนี้เปลี่ยนจานหน่อยนะครับใช้จานหรูๆหน่อยนะครับอาจก็จะได้กำไรนะครับสี่ร้อยบาทห้าสิบห้าสตางค์นะครับก็เป็นไอเดียเผื่อใครอยากจะทำคอนเทนต์นะครับขายหมูกรอบอยู่แล้วนะครับเอาหมูกรอบมาทำคอนเทนต์แบบเอ่อเป็นข้าวหน้าหมูกรอบล้นๆแบบนี้นะครับก็เปลี่ยนชื่อเป็นบิงซูหมูกรอบอย่างมาริสาเขาบอกนะครับก็เผื่อจะเป็นคอนเทนต์เรียกลูกค้าเข้ามาที่ร้านได้นะครับ มาแล้วข้าวหน้าหมูกรอบ
โอ้โห นี่มันไม่ใช่ข้าวหน้าหมูกรอบแล้วเชฟ นี่มันบิงซูหมูกรอบแล้ว
ก็อยากได้แบบข้าวหน้าหมูกรอบที่แบบหมูกรอบล้นๆไหมอ่ะ <laughs> ก็นี่ไงอ่ะลองชิมดิ
ไม่รู้จะกินชิ้นไหนก่อนเลยอะ เสียงปุปะปุปะเลยอะ <laughs> อืมกรอบฟูเนื้อฉ่ำนุ่มน้ำจิ้มรสเด็ดด้วย เข้ากันมาก จานนี้ขอหมดเลยละกันนะ
ไม่กลัวอ้วนแล้วใช่ไหม
ไม่กลัวแล้ว พรุ่งนี้ค่อยลด หาข้าวไม่เจอเลยอะ
หมดหน้าที่แล้ว
กินกับน้ำจิ้มมันเด็ดมากค่ะ